อืม ข้าวหมูกรอบนะคะ หมูกรอบทำจากหม้อทอด กรอบไร้น้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะมาทำเมนูข้าวหมูกรอบค่ะ เราเราทำนะคะ หมูกรอบไปแล้วเนาะ เราก็นำมาทำข้าวหมูกรอบกันบ้างนะคะ ก็ อร่อยนะคะ มีทั้งสูตร น้ำจิ้มซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็มี สูตรน้ำสำหรับราดหมูกรอบด้วยนะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆ วิธีการทำง่ายๆทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ รสชาตินะ จริงๆแล้วก็ปรับเอาตามที่ชอบแล้วเนาะ น้ำราดก็จะเป็นแบบออก เค็ม ออกรสเค็ม แล้วก็มีหวานนะคะ แล้วก็ ส่วนน้ำน้ำจิ้มซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ก็เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แต่ว่าไม่เค็มเนาะ ก็ตามไปดูสูตรแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยค่ะ พอบ้างเสร็จนะคะ เราจะโรยทานะคะ ให้น้ำส้มสายชูนะคะ ให้ชุ่มๆเลย เกลือป่น โรยๆแล้วก็ทานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะของร้านน้ำราดหน้านะคะ หมูกรอบนะคะ ก็มีน้ำมันพืชค่ะ แป้งมัน น้ำเปล่าสะอาด นมจืด ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ถั่วลิสงคั่วบด ผงพะโล้ นี่เป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ เนยขาวคั่ว ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมกับรากผักชีค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยผงพะโล้นะคะ เริ่มเหลืองและหอมดีแล้วนะคะ ต่อไปเราใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มปรุงไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ ซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกรอบหนึ่งได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ อันนี้จะออกเค็มๆหวานๆใช่ไหมคะ น้ำราด เดี๋ยวเราค่อยชิม ใส่เครื่องปรุงไปพอประมาณก่อนนะคะ แต่นี้ส่วนผสมของน้ำเยอะเราก็ต้องแบบว่า ใส่เครื่องปรุงเยอะหน่อย พอปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เดือดแล้วเราเดี๋ยวเราจะใส่นมจืดลงไปค่ะ ผสมดูนะคะ น้ำราดเราก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ใส่เพิ่มความหอมมันค่ะ นี่ค่ะ ออกเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะ เปลี่ยนสีเลย เราก็เตรียม แป้งมันค่ะ ผสมน้ำเปล่าสะอาด ใช้ไฟ กลางๆนะคะ แล้วเราจะค่อยๆ ใส่แป้งมันลงไปผสม แล้วก็คนๆค่ะให้ทั่ว ใส่เพิ่มนะคะ ถ้าใครอยากได้น้ำใสๆก็ไม่ต้องใส่นมนะคะ ข้นประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ต้องข้นมากค่ะ เดือดเหนืด นี่เราจะเพิ่มสีโดยเติมซีอิ๊วดำไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลสวยแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะเติมถั่วลิสงนะคะ บดหยาบค่ะ อันนี้คั่วเองบดเองนะคะ ก็จะได้ใหม่ๆหน่อยเนาะ ตามด้วยงาขาวนะคะ อันนี้เราใส่ได้ตามชอบค่ะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำราด หมูกรอบของเรา นะคะ ส่วนซีอิ๊วนะคะ อันนี้จะมีน้ำส้มสายชูค่ะ พริก แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ แค่นี้นะคะ คนๆผสมให้เข้ากัน ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แค่นี้ค่ะ เราก็จะใส่จานเลยค่ะ ใครจะใส่กุนเชียง หรือว่า อะไรเดียวไข่ เพิ่มก็ได้นะคะ เนื้อนุ่มไม่แข็งดีด้วยนะคะ แล้วเราก็ เสิร์ฟแบบ ราดน้ำไปเยอะๆได้เลย สีจะออกเป็นน้ำตาลเนาะ น้ำราด สวยๆเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ทำเองเราก็ทำน้ำราดเยอะหน่อย ถ้าเกิดตามร้านให้นิดเดียว ขยำข้าวก็ไม่อร่อยนะคะ เราก็ ตกแต่งผักชีเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมูกรอบนะคะ หมูกรอบทำจากหม้อทอด กรอบไร้น้ำมันนะคะ วันนี้ใช้ของซีกันซีกันนะคะ นกนางนวล โอเคเลยค่ะ เนื้อ ข้างในนุ่มชุ่ม ไม่แข็งแห้งนะคะ หนังก็กรอบอร่อย มาชิมกันดีกว่านะคะ ใส่ ซีอิ๊วหน่อยๆ ชอบน้ำชุ่มๆแบบนี้ค่ะ ราดแบบชุ่มๆเลย ประมาณ อืม อร่อยค่ะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ก็เป็นสูตรที่ปรับนะคะ ที่ทำง่ายๆเลยนะคะ ยังไงแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ